สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกรดหรือว่ามอเตอร์เกรดในตำนาน โอ้ไม่ค่อยได้เจอพี่น้อง GALION นะครับไม่ใช่กะล่อน วันก่อนอ่านว่ากะล่อน GALION 850 โอ้สภาพกิ๊กเลยครับ แกก็เอาไว้ทำถนน เล่นบ่อลึก โอ้ลึก9 เมตรนะครับ ปาดให้หน่อย วันก่อนรีวิวก็ ไม่ได้ทำงานครับยางแบน เอา GALION ไม่ใช่กาล่อน GALION 850 ออกแบบได้สวยดีครับคลาสสิกดีมากเลย ใบมีดนี่ โอ้ประมาณ5 เมตรบ้างเนี่ย หรือว่า4 เมตรครึ่งนู่นนะครับ FXZ ครับ360 แรงม้า12 ล้อ โอ้สายแบกครับสายแบกเงินทวี ยอมรับว่าฝีมือจัดจ้านครับทำงานเป็นทีมทีมเวิร์กมาก เสียทวี เงินทวี อ้าว GALION 850ลงไปในบ่อเลยครับ ปาดอย่างเดียวครับงานนี้ สายปาดครับสายปาด โอ้สานีอยู่ข้างบนครับ เจอของแข็งเลยนี่ เอา พี่ร็อกครับ สภาพนี่ยังเปรี้ยเลยครับ VIP เครื่อง6สูบ 6 สูบเทอร์โบ แล้วก็ ติดแอร์อย่างดีครับ เบาเด้อเบาเด้อต่ำกันเด้อเอา FM8J ครับ260 แรงม้า ยูโร 3 โอ้ หลบพี่ร็อกก่อนครับ ร็อกกี้นางฟ้า240 โอ้ แชสซีใหญ่มากครับ โอ้โห บางพอดี ไม่มีควันนะเครื่องยนต์ สวยมากครับสภาพ ไม่รู้ว่าเฮียแกซื้อมา กี่ล้านครับคันนี้ โอ้ เวลารีวิวก็ต้อง ดูซ้ายดูขวาบ้างครับ อ๋อพี่รัก240แรงม้าครับ โอ้ สายแบกครับสายแบก โอ้ไม่ไหวพี่น้อง <laughs> เอา มีโยกครับมีโยก ฟุโซ่240โอ้ยพันแข้งพันขาเบิดได้มาเนี่ย จริงอยากดู GALION ทำงานนะครับไม่ค่อยได้เจอ <laughs> หัวปลาดุกไปแล้วครับ สายแบก โอ้คนขับต้องฝีมือนะ ขับรถเกรดนี่ครับยาก ต้องตั้งองศาเป็นครับ โอ้โห FXZ 320ครับคันนี้เด็กก้าหัวลาย เครื่องเล็กๆนี่ขึ้นบอไม่ไหว สายปาดครับสายปาด GALION 850โอ้โหชันมากครับ ผมไม่รู้จะเอาทางไหน เจ้า หัวปลาดุกก็ไปครับยูโร3โอ้แบกจริงๆเลยงานนี้ พี่ร็อกครับ โอ้ แรงทั้งทีมจริงๆ เดี๋ยวหลบเจ้ากาล่อนหรือกาเลียนครับพี่น้อง สายปาดสายปาด ออกแบบได้สวยสีมาใหม่นี่เรียกเลย VIP ต่างหากครับ เป็นงานขุดอ่างเก็บน้ำ ขนาด9 เมตรโอ้10 เมตรบ้างพี่น้อง ตรงนี้น่าจะหลายไร่ครับ ใหญ่มาก ลึกด้วย SANY SY215C อยู่ข้างบนครับ Super ACE วันนี้พี่น้องจะได้เจอว่า เขาเจอของแข็งเป็นไงครับ เจ้าซานี่ CM50 ตัวนี้6 สูบครับ6 สูบไดเรก กาเลียน โอ้ FXZ ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยต้องหลบด้วยนี่อันตราย ต้องแอบแอบครับ <laughs> โอ้เก็บปาด เก็บปาดแป๊บเดียวเรียบครับนะ เรียบกิ๊กเลย ก็ ถือว่า ได้ดูได้เห็นนะครับ มอเตอร์เกรด ไม่รู้จะ ให้พี่น้องได้ดูยังไงเพราะว่าค่อนข้างจะทีมเวิร์กจริงๆเจ้ารกครับ เดิมๆครับคันนี้ โอ้ช่วงล่างใหญ่ เฟืองท้ายใหญ่ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เอาร็อกครับพี่น้อง240แรงมาครับ เอ๊ะไปเจอพี่หลงเลยนี่ ถ้าฝนมานี่ไม่ได้ครับฝนมานี่เสร็จเลย ขึ้นไม่ได้แน่ อ่ะ วิดีโอชุดนี้ก็ จบด้วยซานี่ครับตอนท้าย สีสูบเทอร์โบคอมมันเร็ว กำลังตักใส่เดก้า320ฝนจะมาไหมพี่น้อง ต้องมาแน่ๆครับ ไม่เกินชั่วโมงครับหาแน่เอ้า FXZ ครับ 320 โอ้ ล็อกลงมาแล้วครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ